เนี่ยเป็นหมา
แล้วยังไงอะลูก
แล้วไม่รู้เรื่องเลย
ก็นี่ไงเนี่ย
เอาไรก้อนน่ะเอาไฟก้อนมาคาบ
มัน ก็เมื่อคืนยุงมันเยอะอะลูก
แล้วมันก็เอามาฉีดเลย
ก็ใช่ไง
แล้วมันก็ เหมือน
ก็เมื่อคืนยุงมันเยอะอะทำไงได้อะ
มันเยอะอะ
เออ
มันยุงเยอะได้ยังไงมันต้อง
ยุงมันกัดขาวสีอะขาวสีก็เลยเอาไบก้อนมาฉีดอะมันผิดตรงไหนอะลูก
อ๋อเขาบอกว่าหมาเป็นคนมันฉีดไม่ได้
ผิดไหม ทำไมอะลูกก็ยุงมันกัดน่ะ
เอาก็มัน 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 ทำลายยุงนี่นะ
เหรอ
เมื่อแต่ก่อนผ่านมา
โอเคครับเมื่อคืนยุงชุมครับ กัดขาวสีครับ เลยจัดแจงคราบไบก้อนมาครับขนาดใส่ตะกร้อครอบปากนะครับเพื่อนๆโอเคครับ